สวัสดีครับกลับพบกับรายการ Chic Magic รายการที่พาทุกคนรู้จักกับมายากลแบบชิคชิคกับผมแอมเดียวครับ และในเดือนนี้ครับอากาศมันร้อนอบอ้าวมากมายากลผมจะเอามาเล่นเนี่ยก็คงจะต้องร้อนไม่แพ้อากาศเช่นกันครับ
แม่เปลี่ยนทรงผมใหม่มาขนาดเนี้ย แอมเดียวก็จะเสืออะไรหรือเปล่าเนี่ย เอาไปดูเลยแล้วกัน
วันนี้บีบีกับนิ้งมาทำอะไรที่สยามครับ
มาชิลค่ะ
มาชิลโอเค เยี่ยมมากงั้นผมเล่นอะไรให้ดู ผมจะให้นิ้งกับบีบีครับหยิบให้ผมสักใบหนึ่งคนละใบ หยิบเลย เอาคนละใบนะ จำได้ดีนะ อ่ะนิ้งใส่มาก่อน ใบนี้ ใส่ใบนี้ ทีนี้ของบีบีครับใบนี้นะครับ ใบนี้นะ ดูดีๆไม่มองกระจกพี่ไม่มองกระจก ดูดีๆ แจ็ค สองใบนี้ มันคงไม่ใช่ใบที่เลือกถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
แต่มันจะพาไปหาใบที่เลือกครับ ลองดูลองดู พร้อมนะ หายไปแล้วหนึ่ง หายไปแล้วสอง หายไปแล้วนะพร้อมยัง หนึ่ง หนึ่ง สอง สามมันจะมาแล้วครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันมาแบบโอ้โหไม่หลายใบมากเลยใช่ไหมครับเนี่ยแบบว่าสี่ใบ อีกทีนะหนึ่ง สอง สาม
อุ้ย
เลือกใบอะไรไว้นะ
ให้หนูบอก เจ็ด
เจ็ดอะไรครับ
เจ็ดหัวใจ ไม่ใช่ อุ้ยไม่ใช่อ่ะ อันนี้ของหนู
ฮะ
แป๊กอ่ะ
สองโลจิกของเราเหรอ โอเคเอาถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้อย่างงี้
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะ
จริงๆแล้วใบสองดอกจิกเนี่ยมันก็มีคำตอบของเจ็ดหัวใจอยู่ครับ ลองดู ใบแจ็คนะ รู้สึกอะไรไหม
ร้อน
ใช่ร้อน
ทำไมอ่ะ
หนึ่ง สอง เจ็ดหัวใจ เห็นไหม
เพื่อน
<laughs> ก็มันไหม้อะมันก็ต้องเปื้อนนิดนึง อะไรแบบนี้ ไม่ต้องกลัวครับ แค่นี้พอแค่นี้พอ เจ็ดหัวใจ 1 2มาแล้วครับ แต่ตอนนี้เนี่ยโหมันมีตัวเลือกหลายตัวมากเลยใช่ไหมครับ หลายใบมาก4ใบ อีกทีหนึ่งนะ1 2 3
อ๋อ
ใช่เปล่า ผมจะไม่หาอีกใบแล้ว เพราะว่าใบเนี้ย มันมีคำตอบของอีกใบหนึ่งอยู่
วอ
ป๊อกกับมิวครับรู้จักกันดีไหม
ทันใจ
ทันใจใช้ทำอะไร
<laughs> ไม่รู้
มันใช้ใช่กินแก้ปวดอะไรแบบนี้ ทีนี้มิวครับแบมือนิดนึง ฝากไว้ก่อนเอามือปิดเอาอีกมือนึงปิดไว้แบบนี้ โอเคแบบนี้นะทีนี้ครับป๊อปมีเหรียญไหมครับ
มีค่ะ
ขอสักเหรียญหนึ่งเหรียญ5เหรียญ10อะไรเงี้ย ช่วยเซ็นชื่อลงไปตรงเหรียญนิดนึงครับ โอเค เหรียญนี้นะครับ ใส่แบบนี้ ครับนี้ครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ เหรียญอยู่ข้างในนี้แน่นอนนะครับ รุนแรงมาก หายไปแล้วนะเหรียญหายไปแล้วนะครับ รู้สึกอะไรไหม ในตรงนี้ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ
ไหนวะ
ลองดู เปิดมือออก ในซองนี้ไม่มีรอยนะครับ เห็นอะไรไหม ลองดูนะลองดูนะ
เหรียญเหรอ เฮ้ย อะไรวะ
ลองเช็คดูลองเช็คดูได้ ทำใจ
ทันใจจริงอะทันใจ
<laughs> ทันใจจริงๆ เหมือนเดิมเปล่า
เหมือนเดิมนั่นไงพี่
Magic <laughs>
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แบบนี้นะ และในช่วงนี้ครับกระแสเพลงอกหักเนี่ยกำลังมาแรงมากจนผมอยากจะรู้ขึ้นมาเลยว่าสาวๆที่เขาอินกับเพลงอกหักเนี่ยเขาจะเคยถูกทิ้งหรือเคยทิ้งใครไว้กลางทางหรือเปล่า ถ้าพูดถึงเรื่องความรักครับ โมเคยถูกทิ้งหรือเคยทิ้งใครไหมครับ
ก็ส่วนมากถูกทิ้งมากกว่าค่ะ คือเขาเป็นทหารเขาก็บอกอ่ะเดือนนี้เราไม่ได้ออกนะเราโดนกักแต่เราเช็คยอดนู่นนี่นั่นเราก็รอเขามา3 เดือนสุดท้ายเขาก็หายไปเลย
งั้นผมมีคำคำหนึ่งจะให้ครับ อันนี้เลย เห็นปะ
ไม่เห็น
เนี่ย ต้องแบบนี้ครับ ดูดีนะ
เฮ้ยทำไงอ่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
กูดลักครับขอให้ความรักครั้งใหม่ของโมเนี่ยเจอคนดีๆแบบผม
ค่ะค่ะ
<laughs>
เขาไปคบกับแฟนใหม่
อาจจะเป็น เพราะตัวเราเองมั้งคะแบบว่า งี่เง่าเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งเขาทนไม่ไหวเขาเจอคนที่ดีกว่าเขาก็คงเลือกทางนั้นของเขา
เฉยๆนะ เพราะว่า ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้
เคยทิ้งใครค่ะ เขามีคนอื่น แต่คือเหมือนแบบเขาเก็บเป็นความลับเขาไม่เคยบอกหนู
อ่า
แล้วพอมารู้ความจริงตรงที่ว่าวันนั้นเขาไปเดินห้างด้วยกัน หนูไม่คิดว่าหนูจะเจอไงคะมันโลกมันกลมมากก็ พอเจอก็หนูก็ยังนิ่งอยู่ พอเขาโทรมาสักพักนึง หนูก็ไม่พูดอะไรเขาก็แบบเขาก็คุยเรื่องของเขาปกติค่ะ เป็นกิจวัตรประจำวัน พอหนูถามว่าวันนี้ไปไหนมาเขาก็บอกว่าไปหาเพื่อนไปนู่นนี่นั่น หนูก็เลยบอกว่า อ๋อโอเคหนูก็ไม่ได้อะไรก็คือน้ำตาไหลแล้วตอนนั้นพูดอะไรไม่ออกก็นิ่งยังนิ่งอยู่ค่ะ หนูก็ให้เพื่อนอีกคนนึงสืบให้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
อ่าฮะ
เขาก็พอสืบได้ทุกอย่างเปิดเผยหมดเขาก็ขอโทษกราบหนูตรงเท้าไปข้างหน้ากราบขอโทษอ้อนวอนแต่มันก็เป็นไปไม่ได้แล้วค่ะก็
ผมมีคำคำหนึ่งจะให้นิววี่ครับอันนี้เลย เห็นปะ
ไม่เห็นค่ะ
เนี่ย
ไม่เห็นค่ะ
โอเคแบบนี้ครับ คำคำนี้ คนคนนั้นก็ฝากมาบอก ลาก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
คือเหมือนแบบเรียกร้องความสนใจไงแบบว่าแบบบอกเลิกเขาอยากให้เขามาง้อหรืออะไรเงี้ยแล้วเราบอกบ่อยเกินไงแล้วเขาก็แบบเสียใจแล้วอะเหมือนไม่เอาเราแล้ว
หนูมีคนใหม่
ขอโทษกับเรื่องที่ผ่านมา
หยกเคยถูกทิ้งหรือเคยทิ้งใครไหมครับ
ไม่เคยค่ะก็คือ มีแค่ประมาณว่าเราอะไปแอบชอบรุ่นพี่แต่ว่าเขาก็ไม่ค่อยรู้ตัวแหละหนูก็แบบได้แต่เลียบๆเคียงๆไปหาเขาอะไรเงี้ยไปโผล่ให้เขาเห็นหน้าแต่ว่าก็ไม่เคยแบบบอกความรู้สึกเขาอะไรอย่างงี้มากกว่า
ผมให้ไลน์เพราะว่าเมื่อไหร่ที่หยกถูกทิ้งครับอย่าลืมไลน์มาหาผม
เคยสารภาพรักครั้งหนึ่ง
อ่าฮะแล้ว
เขาก็ เขาก็แบบเป็นเพื่อนกัน
ถูกทิ้งเมื่อไหร่อย่าลืมไลน์มาบอกผมนะ
มุกนี้คิดนานไหมคะ
ความรักเป็นสิ่งสวยงามและมีคุณค่านะครับ ถ้าคุณผู้ชมได้มีโอกาสที่จะรักแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมรักษารักนั้นไว้ให้ดีที่สุดครับ และสำหรับวันนี้ครับผมแอมเดียวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้ากับรายการ Chic Magic สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนครับ ดู Chic Magic จบแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ในแฟนเพจและถ้าใช่ อย่าลืมกด Subscribe ใน YouTube และที่สำคัญครับ อย่าลืมแชร์คลิป Chic Magic ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ